<laughs> หลังเลิกงาน เอ่อ <laughs> ขอใหม่นะคะ นี่ต้องพูดตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
노래하며 춤추는 나는 아름다운 나비.
ใช่แล้วงานนี้แหละ โอเค จะเริ่มแล้วนะคะ พร้อมนะคะ สวัสดีค่ะ ชารอนโรส มาสเตอร์ปาร์คจียอง ทำธุรกิจอะโทมี่มา สี่ ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ฉันทำอะโทมี่ แล้วก็กำลังเตรียมตัวกลับมาทำเพลงที่อยากทำอีกครั้งค่ะ และปัจจุบันก็ยังเป็นแม่ของลูกสาวที่น่ารักสองคนด้วยค่ะ อาชีพแรกของฉันอาจจะแปลกหน่อยนะคะ ฉันเป็นนักร้องนำประจำวงดนตรีประมาณ สิบ ปีค่ะ แล้วก็ทำงานในบริษัทใหญ่อีก สี่ ปี ให้คิดว่านี่คือคอนเทนต์สำหรับคนที่คิดว่าแม้จะมีอาชีพหลักอยู่ แต่ก็อยากเตรียมตัวเพื่ออนาคต นี่จะเป็นเรื่องราวของอะโทมี่ในมุมของอาชีพเสริมค่ะ ฉันเป็นรุ่นพี่ที่ถูกเชิญมาในรายการอะโทมี่หลังเลิกงานคนแรก เลยรู้สึกตื่นเต้นมาก ในอีกมุมหนึ่งก็รู้สึกใจเต้นดีใจมากค่ะ แม้ฉันจะเป็นคนใช้ประโยชน์จากเวลาที่มีได้อย่างเต็มที่ แต่ก็ยังกังวลเรื่องรายได้เสริมอยู่เสมอค่ะ วันนี้ฉันจะมาแบ่งปันเรื่องราวของฉันให้ฟังค่ะ ความฝันของฉันตั้งแต่เด็กก็คือการเป็นนักร้องค่ะ แม้ว่าฉันจะเข้ามหาวิทยาลัยเรียนเอกการเต้นก็ตาม แต่เพราะฉันชอบเสียงดนตรีมาก ฉันก็เลยได้เข้ากิจกรรมชุมนุมในงานมหาวิทยาลัย เป็นนักร้องประจำวงร็อกค่ะ วันหนึ่งระหว่างที่ฉันกำลังแสดงอยู่ในคลับที่ฮงแด ค่ายเพลงเห็นฉันก็มาทาบทามฉันค่ะ แล้วฉันก็ได้ออกอัลบั้ม แล้วก็ทำกิจกรรมในวงการเพลงประมาณ สาม ปีค่ะ เอ่อ ด้วยหลายปัจจัยของค่ายเพลงในตอนนั้น จึงทำให้ฉันต้องยุติกิจกรรมไปค่ะ
날개를 활짝 펴고 세상을 자유롭게 날 거야. 노래하며 춤추는 나는 아름다운 나비.
ขอบคุณค่ะ ฉันทำงานเป็นนักร้องนำวงดนตรีสดประมาณ สิบ ปี แล้วฉันก็ใช้เวลาในช่วงอายุ ยี่สิบ เป็นครูสอนขับร้องในโรงเรียนสอนดนตรีคังนัม แต่เมื่ออายุเข้าเลขสาม ฉันก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองค่ะ ฉันอยากมีชีวิตที่มั่นคง ฉันก็เลยวางมือจากทุกอย่างที่ทำมา แล้วก็เข้าทำงานในบริษัทสื่อสารโทรคมนาคมชื่อดังค่ะ ฉันก็พอใจกับชีวิตพนักงานนะคะ เพราะฉันเปลี่ยนการร้องเพลงเป็นงานอดิเรกค่ะ แล้วก็ได้เจอกับสามี และฉันยังทำผลงานได้เป็นอันดับที่เจ็ดของประเทศ เป็นที่ยอมรับในบริษัท แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ ปัญหาก็คือฉันจะเข้างานตอนห้าโมงเย็นและเลิกงานตีสองทำกะดึกค่ะ ทำให้ฉันสามารถเจอหน้าลูกได้แค่ในตอนเช้าเท่านั้นค่ะ เด็กวัยนี้เขาต้องการแม่มากที่สุดค่ะ แต่ฉันกลับทำอะไรให้เขาไม่ได้มาก ฉันปวดใจและรู้สึกผิดกับลูกๆมากเลยล่ะค่ะ ฉันคิดว่าเหล่าแม่ๆคงเข้าใจความรู้สึกนี้กันนะคะ เพราะฉันมีลูกสองคน มันยิ่งทำให้ความรับผิดชอบมีมากขึ้นค่ะ ฉันอยากจะเป็นแม่ที่ดี ได้รับความนับถือ support อะไรให้ลูกได้ แต่รายได้ของฉันกับสามี มันก็แค่อยู่กินไปวันๆ เป็นครอบครัวธรรมดา ธรรมดาแค่นั้นเอง ฉันก็เลยคิดหนัก เรื่องการหารายได้เสริมค่ะ เพื่อจะสร้างอนาคตให้กับลูกๆของฉัน ค่ะ เพราะฉันต้องทำงานและเลี้ยงลูกไปด้วย ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาเหลือเยอะค่ะ ฉันก็หาว่ามีอาชีพเสริมไหนที่ทำในเวลาอันสั้น แต่ได้รายได้เยอะบ้าง ช่วงที่หาข้อมูลอยู่ วันหนึ่งระหว่างที่ฉันเดินไปตลาดหน้าบ้านนั้น ฉันก็เห็นป้ายคอร์สเรียนฝังสีคิ้วค่ะ มันดึงดูดฉันมากเลย ฉันก็เลยเดินเข้าไป เห็นเขากำลังทำอยู่เลยล่ะค่ะ พอฉันเห็น ฉันก็เลยคิดว่าใช่เลย อันนี้แหละ ฉันก็รีบลงทะเบียนเรียน ฝึกฝนฝีมือ จนเปิดร้านเล็กๆ ร้านหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดเลยล่ะค่ะ ฉันเข้างานตอนห้าโมงเย็น แล้วก็เลิกงานตอนตีสองใช่ไหมคะ นอนได้แป๊บหนึ่งก็ต้องตื่นมาส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็มาเปิดร้าน ตั้งใจทำงานที่ร้านเสร็จ ก็ต้องรีบไปทำงานบริษัทต่อ เมื่อใช้ชีวิตแบบนี้ไปมันไม่ง่ายเลยล่ะค่ะ ไม่ค่ะ มันแย่ไปเลยล่ะค่ะ ลูกคนเล็กอายุได้หกเดือน ก็เกิดอาการลำไส้กลืนกัน ทำให้ต้องอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลานานเลยล่ะค่ะ ตอนนั้นฉันจะต้องไปไปมามาระหว่างบริษัทบ้าน โรงพยาบาลร้าน เมื่อทำสี่อย่างนี้พร้อมกัน วันหนึ่งฉันก็เป็นลมหมดสติไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตฉันเลยค่ะ เมื่อฉันไม่มีเวลามากพอที่จะอยู่กับลูก เพื่อทดแทนกับความรู้สึกผิดนั้นทำให้ฉันยิ่งยึดติดกับงานที่บริษัทและที่ร้านมากขึ้น ผลลัพธ์คือยิ่งทำให้ฉันมีเวลากับลูกได้น้อยลงมากๆ แม้ว่าลูกคนเล็กจะนอนอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ด้วยหน้าที่ทำให้ฉันให้เวลากับลูกได้ไม่เต็มที่ และลูกคนโตฉันก็ต้องฝากเลี้ยง ไม่ก็ฝากแม่ไว้ค่ะ มันปวดใจและรู้สึกผิดมากๆค่ะ จริงๆ แล้วฉันรู้จักกับอะโทมี่เพราะแม่ของฉันค่ะ ตอนนั้นแม่ของฉันกำลังศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจอะโทมี่อยู่ค่ะ ซึ่งแม่ได้บอกฉันตั้งแต่หนึ่งปีก่อนแล้วว่า ฉันจะใช้ชีวิตแข่งกับเวลาแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ แม่บอกให้ฉันศึกษาอะโทมี่ค่ะ อะโทมี่ที่ไม่เคยอยู่ในสายตาฉันเลย ก็เริ่มเข้าตาฉันค่ะ ค่ะ ถ้าเห็นจากอาชีพก่อนๆของฉัน คงจะพอทราบว่าฉันไม่มีโอกาสได้สัมผัสหรือรู้จักธุรกิจ network marketing เลยค่ะ ก็มีแค่อคติไม่ดีเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงค่ะ ไม่รู้ว่าเอ่อตั้งแต่วันไหนแม่ฉันก็พาคนที่ทำธุรกิจอะโทมี่มาที่ร้านของฉันค่ะ เชิญมาอยู่เรื่อยๆ มาพูดคุยธุรกิจอะโทมี่ค่ะ ตั้งแต่ลูกฉันป่วย เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจที่เขาคุยกันในร้าน ก็เริ่มเข้าหูฉันเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนนั้นฉันก็เริ่มเปรียบเทียบรายได้สูงสุดในงานของฉันกับรายได้สูงสุดที่จะได้รับจากธุรกิจอะโทมี่ค่ะ รายได้ที่ฉันได้รับจากงานบริษัทกับรายได้จากธุรกิจร้านที่ฉันเปิด มันเป็นรายได้ active ที่จะต้องทำงานทุกวัน ถึงจะมีรายได้เข้ามาไม่มีอิสระทางเวลา ส่วนธุรกิจอะโทมี่มันเป็นระบบที่จะสร้างรายได้จำนวนมากจากระบบ และยังให้อิสระทางด้านเวลากับเราอีกด้วยล่ะค่ะ ทำให้ฉันเริ่มรู้ว่างานที่ฉันทำอยู่ปัจจุบันมันมีข้อจำกัดค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ธุรกิจอะโทมี่ไม่ใช่ธุรกิจที่กำหนดเวลาทำงาน มันเป็นธุรกิจที่คุณสามารถจัดเวลาเองได้ค่ะ ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นแม่ที่มีอิสระทางด้านเวลา สามารถไปหาลูกได้ทุกเวลาที่ลูกต้องการแล้วค่ะ และฉันยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนของลูกได้อย่างไม่มีปัญหา อิสระทางเวลามันค่อยๆเพิ่มขนาดนี้ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือรายได้ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ต่างกันมากเลยล่ะค่ะ ถ้าพูดว่าจุดต่างที่สุดของพนักงานบริษัทปาร์คจียองกับอะโทมี่ปาร์คจียอง ก็คือเวลาของฉัน ฉันสามารถใช้เองได้ และมีเวลาที่จะใช้เพื่อตัวเองเพิ่มขึ้น ทำให้ฉันรักตัวเองมากขึ้นล่ะค่ะ และเมื่อเราลงทุนเพื่อตัวเองมากขึ้น ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ พนักงานปาร์คจียองมีชีวิตที่เหนื่อยล้า เพราะทำงานแข่งกับเวลา หน้าก็หมอง มีกลากเกลื่อน ผิวก็หยาบกร้าน แต่ว่าอะโทมี่ปาร์คจียองนั้น ต่อให้ฉันบอกใครๆ ว่าเมื่อก่อนฉันผิวพังมากๆ ก็ไม่มีใครเชื่อฉันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ผิวฉันฉ่ำวาวมาก เชื่อฉันไหมคะ แม่ที่สามารถทำทุกอย่างให้กับลูกได้ค่ะ ไม่อยากให้ลูกเป็นแค่กบในกะลาค่ะ จะให้เขาเปิดโลกกว้างด้วยตาของเขาเอง และจะให้ความหวังกับเขา เพื่อให้เขาสามารถทำฝันที่อยากทำได้สำเร็จค่ะ แล้วฉันก็ยังมีฝันเกี่ยวกับการร้องเพลงที่ยังทำไม่สำเร็จค่ะ แม้ในช่วงที่ฉันทำงานดนตรีเมื่อก่อน ฉันก็ไม่ได้ทำเพลงที่ฉันอยากทำ แต่ฉันทำเพลงที่คนอื่นอยากฟังค่ะ มันเลยไม่ได้สนุกขนาดนั้นค่ะ ตอนนี้ฉันจึงฝันว่าอยากจะทำเพลงที่ฉันอยากทำให้เต็มที่ค่ะ อยากทำวงดนตรีสดที่อะโทมี่ แล้วได้รับเชิญไปแสดงในงานสัมมนาทั่วโลก ได้ร้องเพลงส่งต่อความหวังให้ทุกคนค่ะ ฉันเชื่อว่าถ้าฝันอย่างชัดเจนแล้ว ฝันนั้นจะกลายเป็นจริงค่ะ เออฉันคิดว่าถ้าจะเลือกอาชีพเสริมนี้ ฉันคิดว่าจะต้องเลือกรายได้จากเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย เพราะต่อให้มีรายได้มากแค่ไหน งานประจำแบบ active มันไม่ได้ลดความเหนื่อยลงเลยค่ะ แล้วก็ทำต่อไปได้ไม่นานหรอกค่ะ แต่ว่าธุรกิจอะโทมี่นั้นกำลังจำหน่ายสินค้าจำเป็นที่หลากหลาย แม้ว่าเราจะเป็นผู้บริโภคธรรมดาธรรมดา แค่ออกไปแนะนำสินค้าให้คนรอบข้างก็เป็นธุรกิจได้ มันคือรายได้ส่วนแบ่งจากความพยายามค่ะ อยากจะให้ทุกคนลองเช็คดูว่างานนี้ เป็นงานที่รองรับอิสระทางด้านเวลาแบบที่ฉันว่าไหมดูนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราเปลี่ยนสถานที่ ฉันจะเริ่มพูดถึงธุรกิจแบบเต็มฉบับเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปดูคอนเทนต์ที่จะบอกเราว่า ตอนนี้ยุคเรากำลังเปลี่ยนไปยังไงกันก่อนค่ะ แล้วพบกันนะคะ